มาเจอกันก็ทักทายกันครับ
เขาก็เลยมาทักไง
แต่ว่าเขาไม่อยากให้ผมไปทักไง คือพูดยังไงอ่ะคือผมมาเข้ามาก่อนใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าผมไม่รู้ว่าเขาเข้ามาตอนไหนแล้วก็เหมือนกับว่าผมจะต้องไปเวิร์กช็อปหนึ่งแล้วผมก็เห็นว่าเอ๊ะ ทำไมมันถึงมีแบบไอ้คนนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออไปทักทายก่อนดีกว่าจะได้แบบไม่อึดอัดเนาะหาเพื่อนอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆเขานั่นแหละเป็นคนอยากให้ผมเขาไปทักจะบอกให้
กูไม่เคยคุยกับมึง
ก็เลยเดินไปสร้างมิตรไว้ก่อนจะได้แบบไม่เหงาตอนไป
อ๋อเป็นคนแบบเคยเจอกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบ
เขาอยากคุยกับผมมานานแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เหมือนพอผมเข้าไปคุยเขาก็ได้ใจ
ก็เลยคุยใหญ่เลย
ใช่ก็เป็นคนอย่างนั้นแหละทำเป็นเก๋ไก๋ทำเป็นแค่ฟอร์ม
โอ้เป็นอย่างนี้เนาะ
คือพอเข้าไปทักปุ๊บยิ้มเงี้ย
ยิ้มอ่ะ ในที่สุดก็คุยกับฉันก่อน
สวัสดี เราพีพีอะไรเงี้ยก็แบบยิ้มอาการออกอาการออก จริงๆคุยกันทุกวันเลยไม่รู้จะบอกอะไรเพราะว่าบอกกันตลอด ทุกเกือบทุกอย่างถ้าให้บอกก็คงบอกว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนดีต่อไปครับ
แต่ว่าเราภูมิใจในตัวเขามากที่เขามี ผลงานดีๆออกมาแล้วก็เรารู้สึกภูมิใจที่เราได้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆเขาครับ ขี้งอนเหรอ
เขาเป็นคนขี้งอนจริงเหรอ
เขาเป็นคนขี้งอนไหม นะ
ไม่เหรอ
ผมคนจริงจัง
โอเคพี่เชื่อ
เขาไม่ขี้งอนแต่ว่าเขาขี้หงุดหงิด
ยังเหรออยู่ในกองอะไรเงี้ย
ใช่ เขาขี้หงุดหงิดทำอะไรนิดหน่อยเขาก็หงุดหงิด สั่งนู่นสั่งนี่ไม่ได้เขาก็ ทำไมไม่ได้เขาไม่เขาขี้บ่นด้วย
ก็คือคำว่าขี้งอนใน keyword นี้ไม่มีเลยนะมีคำว่าขี้หงุดหงิดกับขี้บ่น
จริงๆคือผมมัน
ขี้โม้ด้วยอ่ะ
เราแก้ตัวไหมเรา
อย่างเมื่อก่อนแล้วกันเมื่อก่อนนะพีพีเขาจะเป็นคนที่ปล่อยไหลแต่ผมจะเป็นคนที่ผมจะชอบการวางแผนเพราะผมเป็นคนที่แก้ปัญหา เฉพาะหน้าไม่ค่อยเก่งผมเป็นคนที่เวลาที่ผม มีอะไรที่มันผิดแผนผมจะเป็นคนลกผมจะเป็นคนที่แบบ สติแตกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะเป็น perfect match มั้งที่แบบผมจะเป็นคนวางแผน พีพีก็จะ stick to แผนผมซะส่วนใหญ่ แต่เวลาที่หลายๆครั้งที่หน้างานมันไม่เป็นตามแผนในวันที่เรายังไม่มีประสบการณ์แล้วหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นตามที่เราคิดอย่างเงี้ยพีพีจะเป็นคนที่แก้ปัญหาหน้างานได้เก่ง
Social distance แล้วก็ต้องใช้วิธีการแบบเห็น ขอเสียงปรบมือให้บิวกิ้นด้วยค่ะ ขอบคุณพี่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 